เป็นเวลาหลายสิบปีที่พลังการป้องปรามเรื่องนิวเคลียร์ของจีนนั้น ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับขีปนาวุธภาคพื้นดินอย่างเดียว และส่วนการป้องกันใต้น้ำเนี่ยมักถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนของจีน ที่ยังห่างชั้นอำนาจของกองเรืออเมริกาหรือกองเรือรัสเซียเป็นอย่างมาก แต่ก็ตามด้วยการปรากฏตัวและเข้าประจำการของเรือดำน้ำ Type ศูนย์เก้าสี่ หรือที่รู้จักกันในคลาสจิน จีนก็ได้ก้าวไปข้างหน้าครั้งใหญ่ ด้วยการวางรากฐานที่สำคัญสำหรับการปรับปรุงสมรภูมินิวเคลียร์ของตัวเองให้ทันสมัย เรือ เอส เอส บี เอ็น นี้หรือเรือดำน้ำนิวเคลียร์ยิงขีปนาวุธได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของขีดความสามารถในการโจมตีครั้งต่อไปของกองทัพปลดแอกประชาชน ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความทะเยอทะยานของปักกิ่ง ซึ่งเรื่องราวของเรือดำน้ำลำนี้เนี่ยหลังจากเข้าประจำการไปแล้ว จะสามารถเสริมกำลังการป้องปรามของจีนได้ยังไง การพัฒนา Type ศูนย์เก้าสี่ เกิดจากความจำเป็นเชิงกลยุทธ์อย่างเร่งด่วนเพื่อมุ่งสู่ความมุ่งมั่นของอธิปไตยที่ไม่สั่นคลอน และเพื่อให้จีนมีความสามารถในการป้องปรามด้วยนิวเคลียร์ในการป้องกันพื้นที่น่านน้ำของตัวเอง ในอดีตเรือ เอส เอส บี เอ็น รุ่นก่อนของจีนอย่าง Type ศูนย์เก้าสอง หรือว่าชานเซีย ไม่เพียงแต่ล้าสมัย แต่ยังมีชื่อเสียในด้านลบ เรื่องความไม่เสถียรทำให้ง่ายต่อการถูกตรวจจับ ดังนั้นจึงอ่อนแอมากเมื่อกรณีเกิดความขัดแย้งทำให้การป้องกันใต้ทะเลของจีนเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอไปมาก ซึ่งเรือลำนี้เองก็ได้รับผลกระทบจากการถูกโจมตีครั้งแรกทำให้ฝั่งจีนค้นพบว่าเรือ Type ศูนย์เก้าสอง นี้ไม่สามารถตอบโต้ฝั่งศัตรูได้เลย ด้วยความผิดพลาดที่ทำให้เรือลำนี้ไม่สามารถหลบซ่อนเรดาร์ได้ อีกทั้งยังบรรทุกขีปนาวุธสมัยใหม่ไม่ได้อีก จีนจึงกลับบ้านไปและออกแบบเรือด้วยความรอบคอบมากขึ้น และเป้าหมายนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของปักกิ่ง ซึ่งก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความสำคัญเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ และสถานะของตนในฐานะมหาอำนาจของโลก และเส้นทางสู่ Type ศูนย์เก้าสี่ นั้นยาวนานและเต็มไปด้วยอุปสรรคทางเทคนิคมากมาย การพัฒนานั้นเริ่มต้นขึ้นในช่วงปี แปดสิบ แต่ตั้งแต่ปี เก้าสิบ เป็นต้นมา ก็ได้เริ่มมีการต่อเรือลำต้นแบบอย่างจริงจัง นั่นเป็นผลพวงมาจากการลงทุนที่เพิ่มขึ้นในด้านการทหารของประเทศจีน ก่อให้เกิดเป็นเรือดำน้ำลำแรกในชั้นจีนขึ้นมา และถูกนำไปทดสอบปล่อยลงทะเลประมาณปี สองพันสี่ และการทดสอบก็ออกมาสำเร็จ และได้เข้าประจำการกับกองทัพเรือจีนในประมาณปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด หลังจากประจำการไปแล้วก็ทำให้กองทัพจีนก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของกองกำลังนิวเคลียร์ และตั้งแต่นั้นมาเนี่ยจีนคาดว่าจะสร้างเรือดำน้ำรุ่นนี้สำเร็จไปแล้วประมาณ หกถึงแปด ลำ ซึ่งเรือยักษ์ใหญ่เหล่านี้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่หยุยลิน หรือว่าไปใช้บริเวณเกาะไหหลำ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทำให้เรือพวกนี้ และก็ยังยากต่อการถูกตรวจจับได้ ซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการอยู่รอดตลอดภารกิจประจำการของเรือดำน้ำเชิงกลยุทธ์เหล่านี้นะครับ Type ศูนย์เก้าสี่ ได้รับการออกแบบมาเฉพาะเพื่อบรรทุกอาวุธขีปนาวุธแบบข้ามทวีปที่ยิงโดยตรงจากเรือดำน้ำนั่นคือ JL สอง หรือว่าจูล่างสอง ซึ่งเรือดำน้ำแต่ละลำในชั้นจินนั้นจะติดตั้งท่อยิงแนวตั้ง สิบสอง ท่อสำหรับขีปนาวุธเหล่านี้ซึ่งขีปนาวุธ JL สอง นั้นมีการปรับปรุงขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เพราะว่า JL สอง มีระยะยิงประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน กิโลเมตรซึ่งเรียกได้ว่าไกลมากๆและหมายถึงจีนเนี่ยสามารถยิงโจมตีเป้าหมายทางชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกาได้เลย และ Type ศูนย์เก้าสี่ ก็ได้มองออกไปไกลกว่าน่านน้ำของฝั่งจีนซึ่งก็เป็นเป้าหมายของ Type ศูนย์เก้าสี่ นี่แหละที่จะมุ่งเน้นด้านการโจมตีและป้องกันให้ออกไปไกลกว่าน่านน้ำของชายฝั่งจีนเพื่อสามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ทางตะวันออกได้มากขึ้นทำให้เรือเหล่านี้ก็คาดว่าจะถูกประจำการอยู่ที่ไหนสักแห่งกลางมหาสมุทรแปซิฟิกแต่ก็ตามความสามารถในการซ่อนตัวของ Type ศูนย์เก้าสี่ นั้นก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องนี้สักเท่าไหร่เรือชั้นจินลำนี้ก็ยังเป็นหัวข้อที่ถกเถียงกันอย่างรุนแรงจากผู้เชี่ยวชาญตะวันตกได้รับรายงานข้อมูลเสียงเครื่องยนต์ของเรือ Type ศูนย์เก้าสี่ จากเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่ใต้ทะเล ซึ่งเสียงเนี่ยค่อนข้างดังมากเมื่อเทียบกับเรือของสหรัฐอย่างคลาสโอไฮโอหรือคลาสโบเลของเรือดำน้ำรัสเซียที่เป็นเรือที่เทียบเท่าในระดับเดียวกันซึ่งเสียงเครื่องยนต์ที่มันดังขึ้นจากรุ่นอื่นๆเนี่ยอาจจะเกิดจากปัจจัยต่างๆเช่นการออกแบบเต้าปฏิกรณ์ระบบการขับเคลื่อนหรือการขาดเทคโนโลยีสำหรับลดเสียงรบกวนสมัยใหม่เมื่อเทียบกับชาติคู่แข่งการที่มีเสียงดังออกมาตลอดเวลานั้นนั่นก็หมายความว่าเรือดำน้ำจะถูกตรวจจับได้ง่ายด้วยระบบเซ็นเซอร์หรือโซน่าต่างๆของศัตรูซึ่งจะจำกัดความสามารถในการอยู่รอดเมื่อถูกโจมตีเป็นครั้งแรกอย่างมาก เพราะเมื่อถูกโจมตีไปแล้วแทบจะไม่มีโอกาสที่สองเลยในการยิงสวนกลับซึ่งความเปราะบางและจุดอ่อนอันนี้ก็เป็นหนึ่งในแรงจูงใจสำหรับการพัฒนาอย่างไม่ลดละของเรือ Type ศูนย์เก้าหก ในอนาคตซึ่งคาดว่าจะเงียบกว่าและทำงานได้หลากหลายมากกว่าถึงจะมีความท้าทายในด้านเสียงและคำวิจารณ์ที่เกิดขึ้นมากมายแต่เรือชั้นจินนั้นก็ยังเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญของเมืองจีนเรือดำน้ำเหล่านี้มีระบบการนำทางระบบสื่อสารและเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยและการประจำการของพวกมันนั้นทำให้จีนสามารถสร้างการลาดตระเวน และป้องกันศัตรูที่ลุกล้ำเข้ามาในน่านน้ำได้อย่างง่ายดายสิ่งนี้ทำให้สถานะทางนิวเคลียร์ของจีนนั้นแข็งแกร่งขึ้นทำให้มีขีดความสามารถในการแสดงแสนยานุภาพที่ไม่เคยมีมาก่อนทางทะเลของจีนเลยนะครับ เรือคลาสจินนี้มีบทบาทเชิงกลยุทธ์ใช้สถานการณ์ป้องกันทะเลจีนใต้ด้วยการลาดตระเวนในมหาสมุทรแปซิฟิก พร้อมกับการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ครบมือ ทำให้จีนมั่นใจได้ว่าคลังแสงนิวเคลียร์ส่วนใหญ่ของตนนั้นจะรอดจากการโจมตีอย่างกระทันหัน ซึ่งรับประกันความสามารถในการตอบโต้และทำลายล้างอริราชศัตรูผู้รุกรานทุกคน หลังจากที่จีนมีเรือลำนี้เข้ามาประจำการเนี่ย ตำแหน่งการเจรจาของจีนบนเวทีโลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากทำให้จีนมีอำนาจมากขึ้นในเชิงกลยุทธ์เพื่อตอบโต้สภาพแวดล้อมทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ตึงเครียดมากขึ้น ในส่วนของสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรในมหาสมุทรแปซิฟิก เช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ รวมถึงออสเตรเลียและพันธมิตรในภูมิภาคอื่นๆ มองว่าการมีอยู่ของเรือ Type ศูนย์เก้าสี่ นั้น เป็นแหล่งที่มาของความกังวลอย่างต่อเนื่อง ความสามารถของจีนในการแสดงแสนยานุภาพจากอาวุธนิวเคลียร์ทางทะเลเนี่ย หมายความว่าความพยายามทำสงครามต่อต้านเรือดำน้ำในทะเลของจีนนั้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และเพื่อเป็นการตอบโต้เนี่ยกองทัพเรือของสหรัฐ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย และชาติอื่นๆ ได้ลงทุนอย่างมหาศาลในเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลขั้นสูง เช่น พี แปด โพไซดอน หรือเรือฟริเกตที่ติดตั้งโซนาร์ล้ำสมัย เครือข่ายเซ็นเซอร์ใต้น้ำ และก็แน่นอนก็ยังมีเรือดำน้ำโจมตีทางนิวเคลียร์ของตัวเอง เพื่อตรวจจับ ติดตาม และสกัดกั้นในกรณีที่เกิดความขัดแย้งขึ้นมา เพื่อทำให้เรือ เอส เอส บี เอ็น ของจีนนั้นไร้ประสิทธิภาพลง ซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยก็ต่างใช้ทะเลจีนใต้ในการเดินทางกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจีนก็พยายามอย่างแข่งขันเพื่อจะสร้างเขตปลอดภัยในบริเวณนี้ ซึ่งมักถูกเรียกว่าป้อมปราการสำหรับเรือ เอส เอส บี เอ็น ของตน ซึ่งสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเกาะเทียมทางการทหาร และสถานะทางทะเลที่ยังเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆในภูมิภาค ซึ่งไอเดียแรกๆเลยเนี่ยคือการอนุญาตให้เรือ Type ศูนย์เก้าสี่ ลาดตระเวนในบริเวณความปลอดภัยที่ค่อนข้างคงที่ ซึ่งก็จะวนไปเรื่อยๆสักพักก่อนที่จะเปลี่ยนเส้นทางมุ่งหน้าสู่มหาสมุทรแปซิฟิก เพื่อโจมตีเป้าหมายของพวกมันได้ ดังนั้นความสำคัญอีกอย่างเนี่ยคือการประจำการที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของจำนวนเรือดำน้ำเพราะทะเลจีนใต้มันก็ใหญ่ใช่ไหม ถ้ามีเรือดำน้ำไม่พอเนี่ยมันก็ไม่ช่วยให้ปกป้องอะไรได้หรอก อีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องของการปฏิบัติการเรือในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่ค่อนข้างรุนแรง เนื่องจากการแข่งขันเชิงกลยุทธ์ระหว่างชาติมหาอำนาจทำให้เรือ Type ศูนย์เก้าสี่ หรือว่าคลาสจินนั้น เป็นก้าวสำคัญของจีนที่ไม่ต้องสงสัย ซึ่งมันช่วยอุดช่องว่างในประวัติศาสตร์การเดินเรือของจีน ทำให้ปักกิ่งมีกำลังป้องปรามทางนิวเคลียร์ที่เติมเต็มช่องว่างทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และอีกทั้งก็ยังเป็นการโชว์ความสามารถที่เพิ่มขึ้นของอุตสาหกรรมกลาโหมจีน ที่สามารถผลิตอาวุธและต่อเรือดำน้ำที่ทันสมัยได้ การเข้าประจำการของมันนั้นได้เปลี่ยนกลยุทธ์ระดับโลก และบังคับให้ชาติมหาอำนาจเนี่ยต้องปรับหลักการป้องกันของตน แต่ก็ตามอย่างที่เล่ามาเนี่ย Type ศูนย์เก้าสี่ มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ใช่ไหม ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาผู้สืบทอดต่อไป ที่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วอย่าง Type ศูนย์เก้าหก ที่จะมีสเปคที่ล้ำหน้ากว่าและเดินเครื่องได้เงียบกว่ามาก ซึ่ง Type ศูนย์เก้าหก นั้นอาจจะไม่ได้มาแค่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเท่านั้น ซึ่ง Type ศูนย์เก้าสี่ และ Type ศูนย์เก้าหก นั้น อาจจะไม่ได้มีเพื่อการป้องกันเท่านั้น แต่ยังอาจใช้เพื่อการแสวงหาความเหนือกว่าในโลกใต้น้ำของจีนอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวกำหนดอำนาจทางยุทธศาสตร์ในสมัยนี้เลย และทำให้ทะเลจีนใต้และบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยถูกสอดส่องจากสารพัดประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกทุกคนคิดว่าไง คิดว่าเรือคลาสจิน หรือว่า Type ศูนย์เก้าสี่ หรือว่า Type ศูนย์เก้าหก ของจีนเนี่ยมาแสดงแสนยานุภาพของจีนออกมาได้ยังไง และมันจะกระทบต่อความมั่นคงของโลกหรือเปล่า พวกเรือสองรุ่นนี้เนี่ยหลังจากเข้าประจำการไปแล้วก็เกิดความท้าทายเป็นอย่างมากสำหรับกองทัพเรือประเทศอื่นๆ และข้อจำกัดของ Type ศูนย์เก้าสี่ ที่มีปัญหาเรื่องการซ่อนตัวและเสียงเครื่องยนต์ที่ดัง ทุกคนคิดว่าในอนาคตจีนจะเดินเกมต่ออย่างไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ช่องด้านล่างเลย